สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Roblox map เกรซนะครับ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับวัน map นี้นะครับ เป็นแนวสยองขวัญเหมือนเกม Doors เลยนะครับ ซึ่งใครเป็นโรคหัวใจห้ามเล่นเกมนี้นะครับ ผมจะบอกคำอธิบายที่ห้ามที่คนเป็นโรคหัวใจห้ามเล่นเกมนี้ก็คือ มีเสียงดังนะครับ แล้วก็ไฟกระพริบนะ แล้วก็มีฉากตกใจนะครับคุณภาพกราฟิก6นะครับ ก็ใครที่เป็นโรคหัวใจห้ามเล่นเกมนี้นะครับโอเค เพราะว่ามันอันตรายนะหัวใจวายตายได้นะครับโอเค อันนี้ผมเตือนไว้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะเล่นหนึ่งคนนะครับเพราะผมเล่นเสียแล้วนะ แต่ยังผ่านด่านไม่ค่อยเยอะนะ วิธีเล่นง่ายๆครับ เป็นเอาชีวิตรอดนะ เราห้ามช้าครับเกมนี้ นี่เปิดร้านเราจะมีตะเกียงกับไฟฉายมาให้ฟรีนะครับ แนะนำให้ใช้ตะเกียงนะ มันจะสว่างกว่าครับ กดวิ่งได้นะ กดทางขวาลูกวิ่งนี่แล้วสไลด์ก็มันจะสไลด์เองครับ นี่สไลด์เองอัตโนมัติเลย ถ้าประตูมันปิดอ่ะให้เราหาสวิตช์แบบเนี้ยให้ทั้งหมดนะครับ ให้หาครบทั้งหมดมันประตูก็จะเปิดโอเคไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่ครับ ประตูอะเมื่อกี้ที่มันเป็นสีน้ำตาลด้วยอ่ะอันนั้นคือเราต้องสไลด์ผลักไปนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเปิดไม่ได้ มันจะสไลด์อัตโนมัติเลย ไปเร็วๆครับ นี่เนี่ยแบบประตูอย่างเงี้ยครับทุกคนต้องสับสวิตช์นะ หาสวิตช์ก็แค่ไปเดินแตะนิดเดียวก็ได้แล้วทุกคนเออ ต้องรีบก่อนครับเฮ้ยเมื่อกี้คือปีศาจมาครับต้องหาที่แอบ ที่มันเป็นร่องอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเจอเมื่อไหร่แอบเลยครับ อุ้ย มันไม่ได้มีแฉกตกใจหรอกทุกคนแต่ว่าเสียงมันจะดังอาจจะสะดุ้งได้นะ โอเค นี่ได้กระดาษนี้มาด้วยครับ ไม่ต้องใช้หรอกรู้แล้ว วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ วิ่งวิ่ง มีเวลาด้วย เอา สวิตช์อีกเหรอเอานี่โอเค ต้องรีบครับทุกคนมันมีเวลาด้วย อีก2 นาทีกว่าๆเร็วๆมัวแต่สไลด์ไปอยู่นั่นแหละ เร็วๆไม่ <laughs> มันสไลด์อย่างเดียวเลยทุกคนเออโอ้โห ตุยเลยแต่เริ่มใหม่ได้ทุกคนมันจะมีให้เลือกว่าเราจะกลับที่ล็อบบี้หรือว่าเริ่มใหม่นี่ ถ้าเริ่มใหม่เราจะต้องรอเวลา7 วินะครับ แต่ถ้ากลับไปล็อบบี้ก็กดทางซ้ายนะ back to the obby นะ โอเค เราจะเล่นใหม่นะ มันชอบแบบสไลด์ยาวเลยอะทุกคนเออสไลด์ยาว สไลด์ สไลด์สิ เฮ้ย ไม่ต้องสไลด์ก็ได้ไม่ต้องปล่อยให้มันสไลด์กันก็ได้ครับย่อก็ได้นะย่อก็ได้นะ รีบครับรีบ <coughs> นี่สไลด์โอ้ยเนี่ยสไลด์อย่างยาวเลยเห็นไหม โอเคหยุดหยุด เอ้า สวิตช์อีกเอ้า รีบครับต้องรีบ ครั้งที่สองมันจะมีเวลาแบบไปดู สไลด์สไลด์อุ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไปสิ ไป เฮ้ยทำไมมันสไลด์อย่างเดียวเลยอะ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะสไลด์อย่างเดียวอย่างเงี้ย โอ้โห ทำไมมันสไลด์อ่ะทุกคนมันยังไม่ถึงแบบที่แบบเตี้ยๆนะทำไมมันสไลด์แล้วอ่ะ แปลกใจยังเลย เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ สไลด์ โอ้ยย่อก็ได้ ไป เย็บ สไลด์สไลด์สิ ไปไป สไลด์ สไลด์ อุ้ย ไปไปไปอุ้ยถอยอย่างเดียว แล้วก็มาทางอย่างนี้ซะด้วยโอ้ยตุยตุยตุยเถอะอย่างเงี้ย เอ้าก็ขึ้นสิ มา อะไรเนี่ยโอ้โห ทำไมมันสไลด์อ่ะ เฮ้ย แปลกอะเนี่ย สไลด์เองครับทุกคน โอ้โห แล้วคือมันเป็นทางแบบคดเคี้ยวด้วยนะแบบ มีอุปสรรคเยอะอะ โอ้ ตัวตั้งแต่ด่านแรก โอเค สไลด์ ย่อก็ได้จบ สวิตช์ไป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  เนี่ยมันสไลด์อย่างเงี้ยสไลด์อ่ะสไลด์เอง ช่างมันครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรมันเริ่มใหม่ได้ ถ้าเราทนใจไม่ไหวก็ออกไปล็อบบี้ครับ เล่นกับเพื่อนก็ได้นะ เนี่ยผมไม่ชอบทางแบบนี้เลยมันแบบ เวลาไฟกระพริบเวลาปีศาจมันมาด้วยผมไม่ชอบนะเพราะว่ามันแบบบางทีมันติดอ่ะ โอเคไป อย่าสไลด์เกินได้ไหม เนี่ยมันจะช้าเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย น้อยรอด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 นะรอด สไลด์ ไม่ต้องสไลด์ยาวก็ได้นะอุ้ยนี่ไงถึงละ เวลาถึงตรงท่อตรงนี้ครับในมือถือให้กด E เป็นปุ่มมันจะมีปุ่มให้กดนะครับ เวลาเราไปเข้าใกล้มันอ่ะปุ่ม E นะครับส่วนในคอมก็กด E นะครับเวลาถึงแล้วอ่ะเอา ลูกศรอะไรสักอย่างอ่ะ ทิ่มไปแล้วแล้วก็กด E นะมันจะได้นะ โอ้ นี่คราวนี้มันมีเวลาด้วยครับรอบสองอ่ะ ต้องรีบนะครับ มีเวลาแค่2 นาทีหรือ2 ชั่วโมงไม่รู้ เนี่ยผมไม่ชอบทางอย่างนี้เลย ดูดิ นี่ <laughs> รอดรอดเอ้ย รีบครับรีบ เพลงตื่นเต้นดีเนาะ รู้สึกว่าทางมันจะคดเคี้ยวขึ้นนะนี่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 เนี่ยเนี่ย เนี่ยดูดิ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วทางนี้ทางนี้ <laughs> เวลาเราเจอแล้วอย่างเงี้ยเวลาปีศาจมันมาพอดีเวลาปีศาจมาเราต้องสุ่มห้องแล้วถ้าดวงดีก็จะได้เจอเร็วนะครับแต่ถ้าดวงร้ายนิดนึงก็จะได้เจอประมาณกึ่งกลางนะ เอาสไลด์ไปสิ โอเค เฮ้ยถึงแล้วเร็ว รอบสามนี่ยากกว่าเดิม ทุกวินาทีมันจะยากขึ้นนะ อุ้ย มันจะยากขึ้นนะรอบเนี้ย แล้วก็มีตัวใหม่เพิ่มขึ้นนะครับนี่ตัวนี้เราห้ามมองครับวิ่งวิ่ง วิ่งสไลด์ ที่แอบ อุ้ยอุ้ย ไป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  อุ้ย รีบครับรีบ โอ้ย ไม่สะดวกตรงนี้แหละ โอ้ย อึ๊บ อึ๊บ ไปสิ ฉันจะไม่ยอมแพ้ โอ้ยตัวนี้ห้ามมอง มาอีกแล้ว ทางนี้ <laughs> ไป ออกสิ ต้องรีบครับรอบนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปสิ โอ้ย จบไปเร็ว จบ แมนไปแล้ว อย่างเท่เลย เมื่อกี้อย่างเท่ต้องรีบครับต้องรีบมันมีเวลารู้สึกว่าอันนี้มันจะยากขึ้นนะ ทางออกมันจะ ไกลขึ้นนะอ้าวสไลด์ไปสิ อย่าไม่ชอบตรงนี้เลยมันไม่สไลด์อ่ะเฮ้ย ห้ามมองครับไม่งั้นมันจะพาเราวาร์ปแล้วก็หลงเฮ้ยถึงแล้วเย้ ปีศาจมาปีศาจมา รอบสี่ครับเอา มีทางให้หลบ เอาไปสิ โอเค ตัวขาวมา เฮ้ยไม่ใช่ทุกคนตัวขาวมันหลบข้างกำแพงได้เออผมลืม ตัวขาวมันหลบข้างกำแพงได้ทุกคน ลืมเลยลืมเลยไม่น่าไปไม่น่ารีบเลยเหตุผลรีบมันก็อย่างเงี้ยเออใช่ไหม ตัวเวลาเห็นหน้าจอเป็นสีขาวออร่าออร่าให้แสดงว่าตัวขาวมันมาตัวขาวมันจะมาเร็วครับให้เราแอบข้างกำแพงได้นะใช่หรือเปล่าไม่รู้แหละ น่าจะใช่นะเพราะว่ามันมาเร็วมากเลยเมื่อกี้ใช่ปะเออ โอ้ย เอา รอบหนึ่งครับรอบหนึ่งรอบหนึ่งจะไม่มีเวลารอบหนึ่งจะง่ายมาก easy มาก ไปครับไปครับไปครับ กระโดดไปด้วย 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 สวิตช์ โอ้โหเซเซเซ กระโดด ปีศาจมา วิ่ง ต้องรีบครับทางนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยเวลาปีศาจมามันจะเปลี่ยนทางให้เราวิ่งอ้อมมาทางนี้ก็ได้หรือว่าจะคานมาทางนี้ก็ได้เอ้ยใช่หรือเปล่าไม่รู้ละ ต้องวิ่งอ้อมอย่างเดียวที่ผมรู้ รอบสองครับ จริงๆผมควรมีเวลาพักบ้างนะ แบบถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันจะมีเวลาพักให้นะ เกมนี้เราต้องรีบครับรอบสองรอบสามรอบสี่รอบแบบจนกว่าเราจะผ่านด่านนะทุกคนเออทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้ยไม่ชอบตรงนี้เลย เออวิ่งวิ่ง มันทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปไป รีบรีบ อุ้ยทางคดเคี้ยวขึ้นนะสวิตช์อีก ไป สไลด์ ขึ้น กดสไลด์กดย่อได้นะสไลด์เองนะให้เรากดสไลด์เองได้มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตอนแรกนึกว่ามันมาเร็ว สไลด์ดิ โอเค รอบสาม ไปเร็วเร็วเร็วอยากออกไปจากที่นี่แล้ว หยุดสไลด์ อุ้ยตัวนี้ ตัวนั้นเราห้ามมองครับผมบอกว่าแล้วมันจะพาเราวับ ถ้าเรามองมันจะพาเราวับ โอ้ย F F F C F โอ้ยเทพเจ้าช่วยกล้วยทอด โอเครอบนี้ผมจะเอาจริงนะทุกคนผมจะไปถึงรอบที่5ให้ได้นะ เอ๊ะหรือเอารอบที่เท่าไหร่จนกว่าผมจะตุยแหละ รอบนี้เอาจริงครับเอาจริงครับไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแบบแต่ก่อนแล้ว เอาจริงๆแล้วครับ โอเค ไป สไลด์ อุ้ย คันจมูกรอบแรกเราลีลาได้นะเพราะว่ามันไม่มีเวลานะ ลีลาได้บิดขี้เกียจได้ รอบแรกนะ โอ้ย ไป สไลด์ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันมา ทางไหนทางนี้ ไปไปไป โอเคถึงแล้วครับ ไปไปไปรอบสอง 230เวลา230ธานอส ผมชอบเขามากเลย เขาตึงเนี้ยบ อยากเจอเขามากเลยแต่ว่าเขาอยู่ประเทศเกาหลี เพราะว่าเขาเป็นคนเกาหลีครับ มาเยอะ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 ทางนี้ ไป วีม่วงม่วงชมพูมาเลยชมพูดิ ชมพูมาเลย เวลามีเวลาครับเราต้องรีบ รีบเลยนะครับ แต่เวลามันน่าจะ2 ชั่วโมงนะ โอ้ยตรงไหนเนี่ยงง นี่ ลืมกดสไลด์ เอาสไลด์สไลด์ สไลด์ สไลด์เอ้ยขึ้น สไลด์ โอ้ไม่แย่ไม่แย่เว้ย ทางนี้ แมว เฮ้ย ขนลุก เย็นมากเลยทุกคนเฮ้ยรอบสาม เอาจริงนะ เวลาตัวขาวมันมาเนี่ยเราห้ามไปอยู่หน้าเลยครับเราต้องแอบข้างกำแพงได้นะตัวขาวมา แต่ถ้าตัวชมพูมาเราแอบเราต้องหาที่แบบมิดๆอะจนกว่าเราจะเจอแอบได้ครับ อุ้ยตัวนี้ แล้วตัวชมพูมาด้วย ทางนี้ ไปไป ไปเร็ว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 ตัวขาวมันจะมารอบที่4ใช่ปะ น่าจะมีสิทธิ์รอบที่3นิดนึงนะ <laughs> สับสวิตเราจะลงมาทำไมเนี่ย อุ้ยตัวนี้ มองอย่ามองอย่ามอง ห้ามมองครับ งั้นมันจะดูดเรา ว้าไปไหนสักที่มันจะดูดเราให้ไปข้างหน้าแหละแต่ว่าเราจะงงว่าเรามาทางไหน ไปไป อุ้ยวิ่งละ สู้ครับสู้อุ้ยอุ้ยไปแล้วไป ตัวยี่แล้วตัวนี้แล้ว เชื้อ ตัวขาว ตัวขาวเราต้องหลบข้างกำแพงได้ครับเพราะว่ามันจะมาเร็ว อุ้ยอันนี้ตัวชมพูเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไงเรา มีที่หลบครับ อ้าว อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะผมนึกว่ามันผ่านไปแล้วโอ้เอาใหม่ครับเอาใหม่รอบสุดท้ายละรอบสุดท้ายจริงนะ อะไรเนี่ยโอ้โหแบบผมนึกว่ามันผ่านไปแล้วอ่ะโอ้โห เอาจริงเอาจริง รอบนี้เอาจริงสุด <coughs> โอ้ย ไปสิโอเค วิ่ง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 แล้วก็สไลด์ สไลด์กระโดด ปึ๊บสไลด์ ไปไปไป ไม่ต้องสไลด์เล่นก็ได้มันจะช้าเสียเวลา ตรงนี้ เวลาตัวขาวมันจะตาบอดนะครับแต่ว่าถ้าเราอยู่หน้าแล้วทำไมมันจำสเก็ตได้มันจะรู้สึกครับทุกคนมันแล้วมันได้กลิ่นด้วยนะ แต่ตัวชมพูอ่ะมันมีตาครับเราต้องหาที่แอบนี้ มันชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ นี่ตัวชมพูมาแล้วตัวชมพู เย้ตัวนี้ เมียว แล้วมันจะมาแบบตอนเมื่อกี้ไหมที่แบบอยู่ในแบบท่ออ่ะแล้วมันมาตอนที่ผมเปิดประตูอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอเค ไปครับรีบรีบรีบอึบ อึบ อึบ อึบอึบอึบโอ้ตัวชมพูมาอีกแล้ว รอบแบบรอบเยอะๆมันจะมาเยอะ ขึ้นนะ แอตตรงนี้ วิว วิวสไลด์มาว้าวรอบสามใช่ป่ะเออรอบสาม จุ๊บ จุ๊บ อุ้ยตัวนี้ โอ้ย เอาทำไมไม่วิ่ง ไอ้ ตรงนี้ เอาไปสิไปสิโอเค โอ้ย คลิปสไลด์อย่างเดียวสไลด์ วิ่งเอา ผิดทาง ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายกดติดตามให้ถึง 1,300 ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อ EP 2 กันนะครับโอเคบ๊ายบาย